เราทำสเต็ปนี้มาใหม่เราก็ยังไม่เคยได้ลองหมอบกันสักทีนะเพื่อนนะรอบล่าสุดที่เราลองคือลูกเบรกนะเพื่อน รอบนี้ก็ผมก็เลยว่าจะ ไปลองวิ่งให้เพื่อนดู โอเคนะผมก็ต้องกราบสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพีเรซซิ่งนะเพื่อนๆนะก็ถ้าใครติดตามผมมานานก็จะจำถนนเส้นนี้ได้นะเพื่อนนะคือเส้นที่สมัยผมทำ YouTube ใหม่ๆเลยก็ว่าได้นะเพื่อนโห อะไรเนี่ยชุดฝีเคลื่อนโอ้ยน็อตหายอีกแล้วเหรอ ไม่นะ อ๋อ ไม่ได้ล็อกฝั่งนี้จบเลย เราค่อยไปหาใส่ ก็นะเพื่อนนะคือ เราทำสเต็ปนี้มาใหม่เราก็ยังไม่เคยได้ลองหมอบกันสักทีนะเพื่อนนะรอบล่าสุดที่เราลองคือลูกเบรกนะเพื่อน รอบนี้ก็ผมก็เลยว่าจะ ไปลองวิ่งให้เพื่อนดูถ้ารถมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยว ผมขอเตรียม GPS รอเพื่อนๆเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอเปิด GPS สักครู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกันตรง ถึงถนนที่เราอยาก อุ้ยโอ้โห แน่นมากแน่นมาก เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดตรงถนนเดี๋ยวเช็คยางก่อนยางแบนป่าวะ แป๊บนึงนะเพื่อนนะ เผื่อยางแบนยางแบนก็มีผลต่อการหมอบนะเพื่อนนะ ไม่แบน หน้าล่ะ หน้าไม่เอ้ยหน้าแบนหน่อยเดียวไม่เป็นไร ขอถนนโล่งอย่างเดียวพอเพื่อน คือมันมีสองทางเลือกเว้ยเพื่อนคือผมหมอบสุดๆแต่เพื่อนๆจะมองไม่เห็นถนนเลยน่าจะเห็นแต่เท้าผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันโอเคไหม แต่ถ้ารถเยอะก็คืออดวิ่งเลยนะเพื่อนจริง โห ผมเห็น ผมเห็นแววแล้วว่ารถเยอะมากเพื่อน จบเลยว่ะเพื่อนจบเลย แล้วเส้นนี้แม่งเป็นเส้นที่แบบยาวโพดโอ้โห10 ล้อยังวิ่งเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆยาวๆครับผม จอดไปยาวๆเพื่อนๆโอ้ โห พลาดว่ะเพื่อน มันจะไปวิ่งเส้นไหนได้เนี่ยผมก่อนนึกก่อนนะ โอเคเพื่อนตอนนี้มันเริ่มโล่งแล้วนะผมก็ ลองวิ่งเลยก็ได้ มันก็ยังพอมีรถใหญ่อยู่แต่ว่า ถ้าไม่ไปตอนนี้ก็น่าจะอดแล้วนะ เดี๋ยวผม โอ้ย ถนนแม่งไม่ค่อยยาว เจนเพื่อนน่าจะพอได้มั้งเดี๋ยวผมลองไปเปิด GPS ดูก่อน เท่าไหร่วะ เท่าไหร่เงี้ย โอ้โห 131 11G ได้วะเพื่อนเพื่อนว่าไง เฮ้ยเพื่อนๆไอ้ซาดเลยเฮียละเฮียละเลยตรงนี้ไม่ได้ มาไหมเนี่ย เลยโห 131G ว่ะเพื่อน เกียร์3ไป4อย่างนั้นอ่ะ โอ้กำลังหมอบเลยกำลังแบบปุ๊บ มันระยะทางเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมขอดูหน่อย ระยะทางมันยาวป่ะเมื่อกี้ โล4โลเดียวอ่ะเพื่อน โลเดียว โลครึ่งอะ โลครึ่งได้เท่านี้เพื่อนๆว่าโอเคไหม เกียร์3โอ้โหรถมันเยอะอย่างวันนี้เดี๋ยวผมให้อีกรอบนึงเพื่อนถ้าเกิดรถเยอะก็กลับกันดีกว่าเนาะ รถเยอะก็ไม่น่าไหว เพราะช่วงนี้แม่งเป็นโควิดอยู่ด้วยโอ้โห ช่วงนี้จังหวัดผมเป็นพื้นที่สีแดงนะเพื่อนนะโควิดกำลังระบาดเลยตอนนี้ รถเยอะไหมเนี่ย โล่งเฉยเว้ย ทันไหมเนี่ย จะไปดีไหมเนาะ ได้อยู่ <laughs> ติดรถเหมือนเดิม โอ้โหแล้วลมโคตรแรงเส้นนี้ เฮ้ยรอบนี้136ว่ะเพื่อน เรื่องว่ะ โอเคครับผมก็ เอาเป็นว่าเท่านี้พอก่อนนะเพื่อนนะเดี๋ยวรอ ที่ว่าเรามีถนนที่ยาวกว่านี้แล้วสามารถเล่นได้ไกลกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปใหม่นะเพื่อนนะถือว่าโอเคละ136 137ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ เพราะว่าใส่เกียร์3เข้าเกียร์4นะเพื่อนพอเตะเกียร์4ปุ๊บถนนมันเหลือแค่หน่อยเดียวเอง ครับผมโอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะเพื่อนนะก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไปละบ๊ายบาย
Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake. Start vibrate, girl, start vibrate. You know see your bumper cause earthquake. Cause earthquake. Cause earthquake.